สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกแล้วนะครับ กับขวัญรถกับข้าวซิ่งนะครับ ในเพจที่มีชื่อใหม่ว่า ทำอาหารรับประทานโชว์นะครับ วันนี้ผมได้วัตถุดิบตัวนี้มา เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เขาเรียกแมงกะพรุนหรืออะไรอะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเอาไปยำครับวันนี้ ดูซิว่าจะเป็นรสชาติยังไงครับ ไปครับท่านผู้ชม เข้าไปในครัวกันเลยครับวันนี้ครับ จะลองดูซิว่ามันจะเป็นรสชาติยังไงนะครับ รสชาติแซ่บขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมครับ ทำพริกจักหน่อยหนึ่งอ่าแหลกแล้วครับท่านผู้ชมครับเอาใส่ผงนัวลงไปสักหน่อยหนึ่งใส่มากเดี๋ยวผมหล่น ใส่มะนาวลงไป มะนาวลงไปสักหน่อยหนึ่ง ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากชอบเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยนะครับ อู้แสบมือเป็นแผล มะนาวโอ้มีคนมีน้ำเลยหน้านี้หน้าแล้ง ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยถ้าชอบหวานนะครับพี่น้องครับ โอ้ลืม นี่เลยที่จะขาดไม่ได้ผมเป็นคนไทยแต่หัวใจรักทางอีสานนะครับนี่ น้ำปลาร้าครับขาดไม่ได้เลยเพื่อความอร่อย ใส่ลงไปใส่เยอะนะครับเดี๋ยวจะเค็ม ชิมดูก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วเราก็มาชิมดูก่อนว่ามันแซ่บไหมน้ำ อืมอร่อยอร่อยครับ อร่อยอร่อย เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักลงไปครับหอมผักชีใบตั้งโอ ผักชีฝรั่ง ใส่ลงไปเลย นี่ตามด้วยมะเขือเทศเลยครับท่านผู้ชมครับนี่เลย อืมอร่อยครับ ตำเครื่องเสร็จแล้วก็ตามด้วยแมงกะพรุนลงไปเลยครับท่านผู้ชมครับนี่เลยตำเครื่องไปแล้วแล้วนี่เลยครับ อืม ตอนนี้เราก็คนแล้วนะครับเครื่องเราตำเสร็จแล้ว นี่เลยอือ เป็นแซ่บแค่น้อ ตำเครื่องเสร็จแล้วก็ <coughs> แมงกะพรุนลงไปเลยครับ คลุกกับน้ำ ที่เราตำไว้นะครับ โอ้ยน่าอร่อยจังเลยพี่น้องครับ อือหือ กุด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 เลยครับ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปกินพร้อมกันเลยครับ มาครับท่านผู้ชม ถึงเวลากินแล้วครับมากินด้วยกันครับ ในเมนูที่มีชื่อว่า ยำแมงกะพรุนนะครับวันนี้ รสชาติจะเป็นยังไงครับท่านผู้ชมนี่ครับสีสัน เดี๋ยวลองชิมสักคำครับ อือหือ รสชาติเขาดีจริงๆครับ จะมี เปรี้ยวเผ็ดนำ ตามด้วยหวาน อร่อยครับ อ่ะกินด้วยกัน อืม อื้อหือ โอ้ย สองคำ สองคำเหงื่อออกหัวเลยพี่น้องเอ้ย อื้อหือ พริกหวาน อร่อย คำใหญ่ๆเลย คำน้อยๆมันไม่แซ่บเอาคำใหญ่ๆเนี่ย โอ้ยอร่อยครับท่านผู้ชมเผ็ดก็เผ็ด โอ้ย เหงื่อออกหัวเลยอ่ะวันนี้ เผ็ดมาก อร่อยก็อร่อยมาก อือหือ อืม อื้อหือ อื้อหือ <laughs> รุดปาก อืมเผ็ดขนาดพี่น้อง อืม โอ้โหเผ็ด อืมสุดๆเลย เมนูนี้พี่น้องครับ ไล่หวัดคัดจมูกแน่นอนเลย อืม ครับ ถูกใจก็ กดถูกใจนะครับ ถูกใจฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ พบกันทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคอยดูคลิปหน้าว่า จะมีอะไรมา ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน นะครับ เพื่อความบันเทิงและความอร่อยนะครับ ถูกใจเมนูไหนก็ลองเอาไปทำดู นะครับ ติชมได้นะครับ ส่งมาทางข้อความได้นะครับ สำหรับวันนี้โอ้เผ็ดจัง โอ้ย ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ พบกันคลิปหน้านะครับ